แต่เราต้องเราเปลี่ยน
อันนี้ข้าวข้าวรวมข้าวท่อน
มา นี่มากินได้เลยไง
ข้าวหอมมะลิออกมาสวยมาก ที่บ้านข้าวอะไร
ถามว่ากี่นาที
ลองออกมา
ไม่ได้ร้อยห้า
นี่ขนาดข้าวไก่นะยังออกมาสวยเลย
อ่านี่นะอ่ะลำ <laughs> จับดูก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้
แก้ว
อันนี้ข้าวคัดนะครับรุ่นนี้มีตะแกรงคัดข้าวด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้าวรวมข้าวครึ่งท่อนนะครับ อันนี้เป็นข้าวปลายนะครับ คัดคัดข้าวได้สามอย่างนะครับ เป็นข้าวคัดข้าวรวมข้าวปลาย อันนี้เป็นลำออกมาจากเครื่องนะครับ ไม่มีแกบบดเป็นลำหมดเป็นลำหยาบนะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาได้ ได้ทั้งหมดสี่อย่างนะครับ